สอบตก3ราย ตัดเกรดนักเตะแมนยูเกมเสมอเซาธ์แฮมป์ตัน ตัดเกรดนักเตะแมนยูไนเต็ดเกมออกไปเจ้าเซาธ์แฮมป์ตัน โดยมีสอบตกได้ต่ำกว่า 5 คะแนนถึง 3 รายเลยทีเดียว โอเล่ กุนนาร์ โซลชา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดโอกาสนำทัพปีศาจแดงกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังทำได้แค่ออกไปเสมอเซาธ์แฮมป์ตัน 1-1 ที่สนามเซนต์แมรี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดลงเล่นไป 2 นัดเก็บได้ 4 คะแนน ส่วนผลงานของนักเตะแมนยูไนเต็ดในเกมนี้เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันได้เลย ดาบิด DKR 7 ไม่สามารถทำอะไรได้กับประตูที่เสียไป หลังบอลฉลับเท้าเฟดสกัดเข้าประตูตัวเองไป ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรผิดพลาดและเซฟได้ดี แอรอน วานบิสกา 6 ต้องเจองานหนักในการรับมือกับมูซา เชเนโป และยังเติมเกมได้ไม่ดีพอ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 5.5 ฟอร์มไม่แกร่งเหมือนนัดแรก และขาดความมั่นใจในการเล่นบางจังหวะ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ 5 มีส่วนกับประตูที่เสียไปเหมือนกัน หลังบางทางคู่แข่งไม่ดี และโดนแนวรุกเจ้าถิ่นกดดันเล่นงานหลายจังหวะ ลุค ชอ 6.5 เกมรับยังทำได้ดี และพยายามดันขึ้นไปเติมเกมตลอด เนมันยา มาติช 4.5 เก็บบอลไม่ได้ เล่นบอลช้าในหลายจังหวะ และจ่ายบอลเสียในพื้นที่อันตราย เฟด 4 เสียบอลหลายหน และยังต้องมาโชคร้ายทำบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองอีกต่างหาก เมสัน กรีนวูด 7 ครึ่งแรกยังเล่นงานแนวรับเจ้าบ้านไม่ได้ ก่อนจะมาเป็นคนยิงประตูตีเสมอ 1-1 บรูโน่ แฟร์นันด์ 6.5 มุ่งมั่นและทุ่มเทตลอดเวลาเหมือนเดิม แต่เกมนี้ไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้มากพอ ปอล ป็อกบา 7 ครึ่งแรกยังออกบอลไม่เนียน เหมือนเกมแรกที่จัดไปถึง 4 แอสซิสต์ ก่อนที่ครึ่งหลังจะยกระดับขึ้นมาเป็นคนจ่ายให้กรีนวูดทำประตู อองโตนี่ มาร์ซิยาน 4 มีโอกาสมงจ่อๆช่วงต้นเกม แต่โดนสกัดคับเส้นออกมา จากนั้นก็ค่อยๆหายไปจากเกม และเก็บบอลไม่ได้ จนโดนเปลี่ยนตัวออก หลังเล่นไม่ถึง 60 นาที ตัวสำรองที่ลงสนาม เจดอน ซานโช แทนมาร์ซิยานนาที 58 6 ลงมาแล้วสร้างความวูบวาบในแนวรุกได้ดีกว่ามาร์ซิยาน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก สกอตต์ แม็กโทมินี แทนเฟดนาที 76 6 ลงมาแล้วช่วยแดนกลางให้ดีขึ้น เจสซี่ ลินการ์ด แทนมาติดนาที 86 ไม่สามารถระบุคะแนนได้ เพราะมีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย